ถอกมั่งจ้าในพอเนี่ยฮะ มวนกับเอ้ยหก มวนกับเจ้ากองตุปนเขาไปเอา อะไรนะไปเอามุงหนออ่าไปเอานอนรถด่วนมาเขาถอกเลยถอกเลย ถอกแห้งๆเนาะ เฮ้ยเลี้ยงบ่ได้เห็นถึงจะได้
ออกอะออก
กันมาประมาณปอกปลูกกำก่อน ที่ไหนเลยจ้าที่ไหนไหน ทำไมนะ มองไม่เห็นเลยเนี่ยและเยอะขนาดนี้เลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราไปทำกินกันน้องอ่าให้เราไปทอดกรอบๆกินเนาะ แล้วกองชอบกินป่ะ
ผมก็เลยชิกามังวันอ่ะ ชิกำกำคืออะไร
สดๆเลยเหนื่อยมากนะเนี่ย
ชิกำกำมาเหรอ
เดี๋ยวต้องล้างก่อนนะให้เขาหน่อยนะ
อันนี้
ยัง
กำมาชิกำก็
อืมเดี๋ยว ไปเอาผักบูมาด้วยนะฮะ
นั่น
เออเอาใส่ทำไมเนี่ยเอามาเอามาเอามาใส่ในสะตะกร้านี่มา โอ้โห ชาวเก่งเขาก็ทำความสะอาดอ่าถอดลงไปเลย อืม ขอบคุณมากวันนี้
นะ
อืม อืม
มัน
อืม
ไป ไป
อืมนะครับล้างเสร็จแล้วก็จะไปทำอะไร อ่านะครับพี่น้องเจ้าที่ครับมนจะทอดรสด่วนนะครับมนไปหาหมาเมื่อกี้เนี่ยเราก็จะทอดข้าวเอากับกรอบดูนะครับเราก็จะกินกับ อ่าส้มตำนะครับ ทอดแล้วนะ แต่มันจะทอดเป็นสองข้างนะ โอ้โห โอ้โหโอ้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  อะไรอ่ะ เนี่ยครับพี่น้องหลังจากว่ามวนรอ อ่าตัวรถหล่นให้มันสุกนะครับมนก็จะสับมะละกอไปก่อนนะครับเนี่ย นี่ สับมะละกอไว้ก่อนแล้วก็จะอันนี้นะ จะตำส้มตำแซ่บๆเผ็ดๆนะครับวันนี้ มะละกอมนก็ไม่ชอบที่แบบว่าเขาขุดขุดเอาอย่างเงี้ยนะมนก็ชอบแบบสับ นะครับ ปังเข้ากาน้ำพันเสือนะ เดี๋ยวน้ำพันเสือ อืมพูดกันมา ที่นี่สุกแล้วนะครับนี่แต่ว่าไม่รู้ว่ากรอบหรือเปล่านะ อันนี้คือหนอนทอดที่ทอดนะครับแล้วก็จะทอดแล้วพี่น้องพูดอะไรกันหน่อย สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องเออ
สวัสดีค่ะ
แม่ มวนชิวก็ได้ได้ต่างแลนนะครับเนี่ยมากิน ส้มตำเผ็ดเผ็ดแล้วก็ แล้วก็มุงหนอมาแบบวันก็มามา อ้าวมุงหนอหรือว่ารุดหล่นทอดนะครับ น้องไรน้องไร
เจ้าหาเลี้ยงหัน
มาเถอะทุลงเลยกายนะพี่นะ
เห็นดีกว่า
แต่พอติดใจ อันไหนเนี่ยมันจะนั่น
อุ่นยุ่มยุ่มนะ
อ่ะมาครับพี่น้อง
ผมก็อ้วนแย่อะ
ลองเชิมดู
แข็งแข็งแก๊กแก๊กเลยมาขายยาลงเจอ
อืมอร่อย อืม น่ากินอ่ะ
อืมกินกินกิน
อืมเผ็ด เผ็ดไปก็อร่อย
แม่จังหมูเขาเพิ่งตื่น
<laughs> กำลังจะนอนเนี่ย
กินเลยนะ
อืมเป็นบ้างครับ
เนี่ยไอ้สัตว์ไอ้ไอ้ปัง แต่หน้าเรียนอะไรมาเคยนะไม่คิวนะยิง เอาไปมากิน
แต่หายี่กินเดียวไปฟังขนาดนั้น
อืมกินด้วยอ่ะ
อืม
แต่หน้าเรียน
อืม
วานั่นนั่นนั่น
ชาส้มอืมแมวแมวแมวขยับ นั่น ขยับกล้อง เขาถ่ายมันถึงซิบมันนี่หรอก็มันก็ไม่กินก็ได้บ้า อืมเสีย มันน่ะ มันเข้าแล้วนะ
กูไม่ นี่ก็ไก่
อืม รถด่วนทัด เราเปิดกล้องมาเมื่อมันน้องนาก็มา มาหามาเขาพ้อง
อ่ากินกินเลยลงเลย
ก่อนไปกินข้าว มันต้องนั่นแบบ
แล้วก็ไปกินข้าวต้องเดือด
มันหากินอ่ะ
ก็ได้ก็มัง
ข้าวนะหุงข้าวนะ
ก็ได้ก็มังมักการได้กลางกลางอะไรก็ได้ก็
เอาไปเมื่อกินน้ำหอมมันที่ชอบไปข้าวหวานเอา
อืมผักหวาน
อืมมาสอง
ไม่กิน หวานเลยขึ้นฮะ นี่ปลาเย็นเลย
มาป่ามันไม่กินไงฮะ
ไปอ่ะกินอ่ะอ่าอ่าดีเที่ยงอิ่มอย่างนั้นน่ะ
เก็บเป็นหมักกายเอาเลยเหรอ
ดีเลยเลย
กาหมกนี้มาไว้นั่นน่ะ
อืมไม่เอาไปไหนยังมัน
อ่าว่ามันถูกไป ว่ามันถูกไปมาจุ้งมันก็เอาแล้ว
อืม
เราลงไหลอ่ะ
เสียบเลยอย่างนี้เลย
อ่าก็ซาบีเพียมกับใครเขาอยู่นั้น
ลงลงถึงกำลงฟองนะฮะ
มันก็ใครห้าแบบหวังล้วนแบบป๋องมัน
ไอ้เกี่ยงไป มัวยืนมามึงได้อ่ะอืม
เชียงกับใครห้าหวังล้วนแบบป๋องไงแต่เขาก็ทำหมักเหมือนอะไรแบบไกล สังป้ามีห้างอะไรอ่ะ
เปิดไม่ให้ไม่น่าแล้วเนี่ยเปิดเอาเจ้าจังนะเข้าในเมื่อเช้า
เอาคนอ่อนวันไงฮะ
มันต้องเอา
อันพักกองปอดตรงนั้น
สั่น อืม
<laughs> อย่ามาโอย
เอาพักกองปอดตรงนั้นตอนนี้อาสร้างใหญ่ๆนั่นนี่
อ่าฮะค่ะฮะ อืมผักกัด
อืม
เอาไว้ไหนมาเจ้า
อืม อืมเพียบ
ไหนนี่ เอาให้ก่อนนะ ผักกัดขาว อืม ที่ตั้งนักกว้างเขียนอย่าต้องไอ้ปัง อืม
อร่อย น่ากินเนาะ
อืมหน่อยแล้วเดี๋ยวไม่ควันอ่ะยันลิ้นมีไหนไหมเออ
ไม่ปัวอ่ะ
อืม
อืม
เขาลำบากไหม
ก็ว่ากันน่ะ
แต่ถ่ายคลิปเองว่ะ
ไทยไม่กว่า
อร่อย
มาอยากกินปูแล้วก็โหมันอยากมาอยากกินปูน่ะ
ว่ามันน้ำเสียเรียบร้อยแล้วเนาะ
มันแค่ไหน น้องจับนี่
ลายอันนั้นอ่ะ
อ่ะบ่
ลายลายนายอ่ะ
ต้องดูการน่ะ
ลายหู
สาม สี่เล่มห้าเล่ม
หลายหู้อ่ะสองหู้ก็อยู่
อืม ทำตัว
ทำใจไม่ได้เนี่ย เต็มตัวไปดีๆแล้วเนี่ย
ตัวไหนฮะ เราจูกับหลีแข้งก็เลย
กำกากันนะ
อืม
มานอนไปเรื่อยๆเนาะเนี่ย
กำกับว่าย่ำยังเดืองแทงเนี่ยนะ
พ่อหมูก่อนใช้ตัวกระบังมันมา
ก็ว่าย่ำยังเดืองแทงเนี่ยนะ
มันก็เลยบายสองกลาง
การยังเหลือสองคู่นะแต่ใหญ่อยู่
เอามาเลี้ยงของหน้า
มาเลี้ยงเขาของหน่อยนั่นแหละ
เนี่ย
เออมาเลี้ยงตั้งเฮาในพองเนี่ย
มาป่ามาเลี้ยงเขาฟังไอ้บัง
ไทยเลี้ยงนะเขาได้ไทยเลี้ยงเนี่ย
เอามาขายของหน้าบังหน้า
ไอ้บังมาเลี้ยงเขาฟังได้บังหน้า
แล้วเดี๋ยวนั้นนำแล้ว
เดี๋ยวมาเลี้ยงกา มันตื่นเลย
เชื่อมึงแล้วนะ นี่มันบ้านมึงหน่อยนะ
กำจุลุงมันใจหรอก
ปงปงเหลือจากร่างของก่อนในกันก่อนแล้ว
ประมาณไผ่
ก็ทำยังจึงไว้เมื่อไกก็ก็ดินปวกอ่ะ
เดี๋ยวนี่นอนเนี่ยจากข้างของอ่ะ จากนี้พัก
ไปแกง
แล้วยังไม่ไปเอาเพชรมาหนึ่งกุนก่อน
ก็มาผุยถอนนักคอมอะไรก็มาหลากับวัดเพื่อนเลย
เพื่อที่ไหนกินเออพักอย่าไปกับเพชรที่นั้น
ตายตายอ่ะ ปงมาหลากับวัดเพื่อนเลย น่าเห็น
อืมมันยอมอืมพูดความอ่ะก็เลยลบแบบว่า อืม จนไหนก็กามึงให้มึงให้หาชับเนี่ย
แต่เนี่ยห้องยังดีอ่ะ
หายานเนื้อ
ก็เดี๋ยวนี้หาง่ายว่ะ
ถึงเนี่ยไปเพราะนั่นมา
มันลง
น้ำหนุ่มไว้อ่ะ
ตั้งไม่ไปยัง
ในลูก
ช้างจิ อันจะไก่เขาได้ทางนี้มันเจ้าในแค่มันนี่
อืม ใช่ครับ อืม ติดเถินมากเลย
อืมเถื่อนเอ้ยหนึ่งตาจี้ก็เถื่อนนะ
มันเผ็ดจริงๆดูสิครับพี่น้องอืมฮะ มาพริกนะครับ แต่ว่าบางอันเป็นพริกแห้ง มันก็ตำได้เท่านี้ตำละเอียดมากกว่านี้ไม่ได้ ใครมีแฟนใหม่กินหอมแรงนะครับ
ปากจะได้ความนี้เหรอ
อืม
เสืออะไรแม่เปล่า
อืมนี่แหละครับ อืมอืม
แล้วพี่กินในมันแอบเสียบจริงๆ
โอเคครับพี่น้องม้วนซิวก็ได้หลังเรียนก็จะลาพี่น้องไปก่อนนะครับสำหรับคลิปส้มตำเผ็ดเผ็ดนะมันเผ็ดจริง แต่ว่ายังไงอ่ะมันก็ทอดตั้งแต่ทอดรถด่วนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ถ่ายพี่น้องดูนะฮะมันขอจบคลิปทำนี้ขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
อืม